หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
เขาเล่นนานไม่ได้อีกแล้วบอกว่าหวานเวอร์
มาอีกแล้ว รู้ดีตลอด รู้หมดทุกเรื่อง
เป็นไงบ้างคะมาลดีฟมา
ครับ ไม่อยู่ใกล้ๆครับก็ไป พัทยาครับ
ไปมากี่วัน
ไปวันเดียวครับไป2 คืนครับ
เห็นไปมาลดีฟด้วย
ครับ มาลดีฟใช่ครับตอนช่วงก่อนวาเลนไทน์ ครับ
ทำไมชอบไปทะเลอะคะ
จริงๆแล้วชอบหมดนะผมชอบเที่ยว ตามสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีเวลา แล้วมันไม่เปลืองมากเราก็จะไป ครับ
อยากซื้อบ้านริมทะเลด้วยกันไหม
ตอนนี้ผมว่าใช้บ้านที่ไม่ต้องติดทะเลแต่ติดถนนนะให้มันหมดก่อน ครับ <chuckles>
ความรักตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
มีความสุขนะครับครับก็เหมือนเดิมครับเวลาผมบอกว่ารักใครผมก็รักมันก็คือรัก ครับ
เรื่อง
หวานๆนี้สั่งเลยไหม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าครับทำงานก่อนครับทำงานก่อน
มันมีภาพหนึ่งในไอจีของเราที่เป็นภาพบีบยาสีฟันอะไรเงี้ยคนก็เลยมองว่าเอ๊ะเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันนะครับ
คือตอนเราไปอยู่บ้านเขาแล้วตอนนี้
ก็มีทั้งที่ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีทั้งที่ผมอยู่ของผม ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยกัน คือหลังจากตั้งแต่เราหมั้นกัน นะครับผมก็อยู่กับโมนะ
เหมือนทดลองใช้ชีวิตคู่ไปแล้วก่อนที่จะแต่ง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ศึกษากันจริงๆมันอาจจะไป ผมว่าศึกษากันให้มันดีๆดีกว่านะครับการที่เราจะสร้างครอบครัวหรือการที่เราคิดจะมีลูกนะครับเราต้องรู้จักกันจริง
กลัวคนจะมองว่าอยู่ก่อนแต่งไหมคะ
ๆไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ
โตโน่แบบนี้ต้องให้มีน้องก่อนไหมลูกถึงจะ
ดีกว่าให้ผมโกหกนะ
ให้มีน้องก่อนไหมถึงจะได้เริ่มแต่งเราคิดแบบฝรั่ง
ครับ ก็อันนี้ไม่ได้ซีเรียสเลยครับไม่ได้ซีเรียสเพราะว่างานหมั้นที่จัดไปสำหรับผมแล้วเนี่ยผม ผมรักก็คือรักไปแล้วครับคือเวลาเรารักมันนั่นมันเป็นส่วนของพิธีนะครับแต่คำสัญญาหรือว่าคำว่ารักที่มีให้กันความรู้สึกที่มีให้กันมันสำคัญกว่าเรื่องอื่น มันสำคัญกว่าเรื่องว่าพิธีจัดแบบไหนจัดยังไง ใหญ่โตไหมมีใครมาเป็นแขกหรืออะไรมันไม่สำคัญเท่าความรู้สึก ที่เรามีให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับดังนั้นผมคิดว่าไม่ ไม่ได้คิดเอาไว้ว่าจะต้อง แต่งก่อนแล้วค่อยมีลูกหรือว่ามีลูกก่อนแล้วค่อยแต่งหรืออะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็แบบ
แปลว่าพร้อมถ้าเกิด
ปล่อยไปเลยไหมคะเออ
มีก็พร้อมถ้าพร้อมมีก็มีว่างั้นถ้าเขาจะมาก็มา จะพูดอย่างนั้นปะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ
คือตอนไม่ใช่ครับคือว่าอันนั้นเนี่ยคือว่าลูกเรายัง
ยังไม่ plan อ่
ไม่พร้อม
อ๋
เพราะ
า
อ
ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องมีละครนะครับมีเพลงมีอะไรซึ่ง
อ่า
ถ้าเวลาที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกผม ผมก็อยากจะมีตอนที่เราพร้อม
อืม
นะครับในหมายถึงว่าพร้อมในแบบที่แบบ
ที่จะดูแลเขาได้ใช่ไหม
ใน คือตอนนี้หน้าที่การงานเรายังต้องรับผิดชอบอยู่
อ่า
นะครับผมแต่ว่าไม่ได้บังคับว่า
แต่นะคะ
ต้องรวยก่อนผมว่านั้นไม่จำเป็นแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้งานของโมเองโมก็เป็นพรีเซนเตอร์ในเรื่องของการ
ได้ค่ะไปเปิด
คุมกำเนิด
อ่า
นะครับผมดังนั้นก็ให้มันลงตัวกว่านี้ก่อน
ได้ค่ะไปเปิดบัญชีเพื่อลูกมาด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อทำนานแล้วครับผมเป็นคนพาโมทำเอง
อ่า
คือเวลา
เก็บตังค์ให้ลูก
ใช่ครับก็จะช่วยกันฝากทุกเดือนครับ
อืม
ไปเอามาจากไหนเนี่ย รู้ได้ไง
ดูวางแผนยาวไกลเหมือนกันเนาะวางแผนอนาคตในเรื่องพวกนี้ดู
จอยรู้
มันมีความสุขนะครับ
ยาว อืม
คือ เวลาที่เราได้ทำอะไรเพื่อคนที่เรารักนะครับหรือว่าได้คิดอะไรร่วมกันมันผมว่ามันมีความสุขนะแล้วถ้าเกิดว่ามันแบบ มันทำให้เขายิ้มได้นะครับหรือเวลาที่ผมสมมุตินะ วันหนึ่งถ้าผมมีลูกผมมีตัวเล็กๆขึ้นมาแล้วผมได้เล่าเรื่องของ พ่อกับแม่ให้ลูกฟังนะครับว่าเนี่ย สมุดบัญชีเนี้ยพ่อกับพ่อนะชวนคุณแม่ทำนะฝากไว้ให้เราไว้เรียนพ่อไม่อาจจะไม่มีเงินนะแต่ว่าลูกดูไว้นะว่าลูกเกิดมาจากความรักหรือ งานมั่นนี่คืองานมั่นของพ่อกับแม่นะนี่มีคลิปด้วยมีอะไรเงี้ยนะครับข่าวนี่คือข่าวของพ่อกับแม่นะมันก็
อืม
คงจะผมว่าสนุกดีนะแล้วก็ลูกก็คงจะ
ดูมีเรื่องราวใช่ไหม
ใช่ครับมันดูมีเรื่องราวแล้วผมก็คิดว่าความรัก ของทุกคู่แหละ ความรักของทุกคู่แหละมันก็มีทั้ง อุปสรรคนะครับมีทั้งราบรื่นนะครับแต่ว่าความสำคัญของมันคือ เรารักกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับลูกก็จะได้ ลูกน่าจะอบอุ่นดีครับ
แล้ว
ไม่ต้องเอาลูกหรอกเอาเป็นแค่ตอนนี้ครอบครัวเราก็อบอุ่นมากแล้วมีความสุขครับ
ได้ลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมีอะไรที่เรารู้สึกอยากจะต้องให้เขาปรับหรือเราจะต้องปรับเข้ากับเขาอะไรเงี้ย
ต้องปรับต้องจูนกันมากไหมครับ
เป็นเรื่องปกติครับผมว่าเป็นเรื่อง มันก็มีทั้งมีและไม่มีอ่ะเป็นเรื่องของชีวิตทั่วไปครับ
ไม่ทำกับข้าวอย่างนี้หรือเปล่าต้องฝึกมาทำกับข้าวอย่างนี้ไหม
ไม่ หรอกครับ
ต้องทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ทำกับข้าวนี่โดยมากก็จะเป็นคุณพ่อโมนะครับคุณพ่อโมกับ พี่กิ๊กจะทำกับข้าว
ต้องเก็บอึแมวอะไรไหม <laughs> เก็บอึแมวอาบน้ำแมว
อะไรนะครับ ไม่ครับแมวจะอึเป็นที่ของเขามันจะมีกระบุงเอาไว้ให้แมวอึ ครับ
โตโน่
โตโน่ อะ
ครับ
อ่ะพี่ถามหน่อยสิก่อนหน้านี้โน่บอกว่าไม่ทราบว่าโมกับไผ่มีปัญหาอะไรกันนะวันนี้ทราบหรือยังจ๊ะ
ครับ ครับ ทราบแล้วครับแล้วก็จบไปแล้ว
อืม เราได้มีการแบบบอกคุยอะไรกันปรึกษากันไหมคะว่าเออเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันควรจะ
คุยครับแล้วก็จบไปแล้ว
ยังไง
ก็ตอนนี้จบไปแล้วนะครับครับทั้ง
อืม
โมทั้งพี่ไผ่
อืม
ก็ไม่เห็นมีอะไร
แต่ถ้าเกิดคนถูกมองล่ะว่าเอาจริงๆนะ
อันนั้นให้คนมองครับ
มองว่าแฟนเราอาจจะ
อันนั้นเป็นเรื่องของคนมองอันนั้นเป็นเรื่องของคนมองครับ
ละลานอะ ละลานคนอื่นก่อนอะไรเงี้ย เรารู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าคนมอง ถ้า การกระทำเนี้ย ทำให้ใครไม่พอใจนะครับไม่ต้องเอาการกระทำเนี้ยแล้วก็เอาทุกการกระทำอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าได้รับผลกระทบกับใคร
อืม อืม
ทำให้ใครเสียใจทำให้ใครผิดหวังทำให้ใครเสียหายผมขอโทษ
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่า เราเดินไปข้างหน้าเถอะนะครับแล้วเรื่องอะไรที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ในการที่จะ มารื้อฟื้นหรือมาพูดถึง
โต
ครับ
อืม
โน่มีเขาใช้คำแรงถึงขนาดแบบ